มีงัวมีควายทุกหลังเรือน แล้วก็ไปเอา หาบคุคนละหาบเนาะ หาบคุแต่ก่อนนะพี่น้อง หาบคุแต่ก่อนเนาะ ไม่มีเครื่องทุ่นแรง เอาขี้ควายทำลานเนาะ แล้วก็หาบข้าวเนาะ ใช้ไม้ไผ่น่ะ ทำเล่มๆ ทุกอย่าง สะดวกสบายทุกอย่าง จะกินอะไรจะเอาอะไรก็ได้ทุกอย่างเนาะ สมัยนี้เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยสมัยนี้ คิดถึงความหลังครั้งเก่าแก่ เนี่ย ไถเนาะ เอาควายไถ ธรรมชาติล้วนๆ เลยพี่น้อง เอาควายเอางัวไถเนาะ แต่ก่อน พอทำเสร็จแล้ว แล้วก็ทำลานเดี๋ยวเอาขี้งัวขี้ควายเดี๋ยวทำลานน่ะ แต่ก่อนน่ะ ทำลานข้าวเนาะ ดายหญ้าให้มันเตี้ยนๆ บริเวณกว้างๆ เนาะ แล้วก็เอาทุกอย่าง สะดวกสบายทุกอย่าง จะกินอะไรจะเอาอะไรก็ได้ทุกอย่างเนาะ สมัยนี้เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยสมัยนี้ แต่ก่อนเนาะ เก็บไว้กินเอง เก็บข้าวไว้กินเอง พอดีทำงานกับบ้านเสร็จเนาะ เย็บผ้าให้เขาเสร็จ แล้วก็เอาไปใส่ยุ้ง แล้วก็เก็บไว้กินนะจ๊ะ คนทุกอย่าง สะดวกสบายทุกอย่าง จะกินอะไรจะเอาอะไรก็ได้ทุกอย่างเนาะ สมัยนี้เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยสมัยนี้ พอถึงหน้าข้าวออกรวงอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวเขาเพี้ยน หมู่เพื่อนเนาะ หมู่เพื่อนได้ก็อยากได้ตามเพื่อน ฐานะก็ไม่ดีเหมือนเขาเนาะ บางคนเนาะ แต่บางคนเขาฐานะ พามาดูเถียงนาจ้ะ แดดร่มลมตกจ้ะ มาดูธรรมชาติบ้านนอกคอกนาเรา ข้าวก็ตำกินเอง ข้าวน่ะก็ตำกินเอง ข้าวก็ทำนาก็เอาควายไถเกวียน มีเอาวัวเทียมเกวียนเนาะ ต้องศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ เด็กน้อยต้องยังจะรู้เนาะจ้ะเนาะ ถูกเกวียน มีเอาวัวเทียมเกวียนเนาะ ต้องศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ เด็กน้อยต้องยังจะรู้เนาะจ้ะเนาะ ถูกเย็บผ้าให้เขาเสร็จแล้วก็ออกมานาจ้ะ คิดถึงความหลังจ้ะพี่น้องจ้ะ ทุกวันนี้เนาะ สะดวกสบาย เกวียน มีเอาวัวเทียมเกวียนเนาะ ต้องศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ เด็กน้อยต้องยังจะรู้เนาะจ้ะเนาะ ถูกขี้ควายขี้งัว ที่มันขี่ใหม่ๆ เนาะ ตามคอกเนาะ ตามคอก ตามไปเอาบ้านคนนั้นคนนี้ตอนเช้า แต่ก่อนมีควายทุกหลังเรือนนะ ไหนเนี่ย ถ้าเด็กน้อยทุกวันนี้ ก็จะเป็น ถ้าเรียนรู้แล้วก็จะสามารถแบบมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนขึ้นนะ คือต้องได้ พ่อแม่ก็ลำบากใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะวันนี้นะ ถ้าเด็กน้อยศึกษาประวัติศาสตร์นะ เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะ ก็จะรู้ แม่ก็ลำบากใจ อยากให้เด็กน้อยทุกวันนี้นะ มีจิตใจที่อดทน สงสารพ่อแม่เนาะ พ่อแม่ลำบาก ทำมาหากินลำบาก มัดเป็นกำแล้วก็หาบ หาบไปใส่ลานน่ะ แล้วก็ตี ใช้คนล้วนๆเลย แล้วก็ตีข้าว แล้วก็มากอกข้าวใส่ยุ้ง ปลาหลายอยู่จ้ะในสระนี่ ปลาหลาย นี่มานอนอยู่นี่แหละ หมู่เพื่อน หมู่เพื่อนเนาะ หมู่เพื่อนได้ก็อยากได้ตามเพื่อน ฐานะก็ไม่ดีเหมือนเขาเนาะ บางคนเนาะ แต่บางคนเขาฐานะไหนเนี่ย ถ้าเด็กน้อยทุกวันนี้ ก็จะเป็น ถ้าเรียนรู้แล้วก็จะสามารถแบบมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนขึ้นนะ หอยเชอรี่หลายๆเลยจ้ะ หอยเชอรี่หลาย ปลาก็หลายนะนี่ ไถเนาะ เอาควายไถ ธรรมชาติล้วนๆเลยพี่น้อง เอาควายเอางัวไถเนาะ แต่ก่อน พอทำเสร็จแล้ว แต่ก่อนเนาะ ไม่มีเครื่องทุ่นแรง เอาขี้ควายทำลานเนาะ แล้วก็หาบข้าวเนาะ ใช้ไม้ไผ่น่ะ ทำเล่มๆ นะดีเขาก็ได้เนาะ อยากได้อายเขาก็ได้ แต่คนไหนฐานะไม่ดีเนาะ พ่อแม่ก็ลำบาก ลำบากยากแค้นเนาะ ก็จะหาให้ได้นะ ตรง แต่ก่อนเนาะ ไถนา เอาควายไถเนาะ มีเกวียนนะเด้ แต่ก่อนมีเกวียนดานะพี่น้อง เด็กน้อยสมัยเองหมดเลย ด้วยสองมือ สองมือสองเท้าทุกอย่างนี่ไม่รู้จักดอกจ้ะ เกวียนเป็นแบบไหนเนาะ ไม่รู้จัก มีเป็นหนี้ยืมสินเขานะพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยทุกวันนี้ อยากให้เด็กน้อยมาแหมแล้วก็เอาเสียบใส่แล้วก็หาบเนาะ หาบ หาบ หาบข้าวฟ่อนน่ะ เกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มัด มัด มัดเป็นกำเป็นกำเนาะพี่น้อง ฐานะดีเขาก็ได้เนาะ อยากได้อายเขาก็ได้ แต่คนไหนฐานะไม่ดีเนาะ พ่อแม่ก็ลำบาก ลำบากยากแค้นเนาะ ก็จะหาให้ได้นะ ตรงพี่น้อง ตะวันยอแสงใกล้ค่ำแล้วจ้ะ ก็พามาเดินดูนาเนาะ แล้วก็คิดถึงความหลัง คิดถึงพ่อแม่ สมัยเก่าแก่นะ ไม่มีเครื่องทุ่นแรงจักอย่างนะพี่น้อง ไฟฟ้าก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ ก็ใช้ฟืนนะจ๊ะ ใช้ฟืน พอถึงนา ข้าวออกรวงอย่างงี้เนาะ เกี่ยวข้าว เย็บผ้าให้เขาเสร็จแล้วก็ออกมานาจ้ะ คิดถึงความหลังจ้ะพี่น้อง จ้ะ ทุกวันนี้เนาะ สะดวกสบาย หอยเชอรี่หลายๆเลยจ้ะ หอยเชอรี่หลาย ปลาก็หลายนะนี่ แหมแล้วก็เอาเสียบใส่แล้วก็หาบเนาะ หาบ หาบ หาบข้าวฟ่อนน่ะ เกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มัด มัด มัดเป็นกำเป็นกำเนาะพี่น้อง ตอนฉันเด็กน้อยมีหม้อสองหูแล้วจ้ะ แต่สมัยแต่ก่อนแท้ๆ เนาะ รุ่นตอนแม่ ตอนพ่อแม่เป็นวัยรุ่นเนาะ ฟังเนาะพี่น้อง ดูว่า หอยเชอรี่มันมาไข่เต็มเลยนี่ หอยเชอรี่มาไข่เต็มเลย อย่างนั้นไม่มีเครื่องทุ่นแรงจักอย่างนะพี่น้อง ไฟฟ้าก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ ก็ใช้ฟืนนะจ๊ะ ใช้ฟืน ใช้นี่ไม่รู้จักดอกจ้ะ เกวียนเป็นแบบไหนเนาะ ไม่รู้จัก มีปลาหลายอยู่จ้ะในสระนี่ ปลาหลาย นี่มานอนอยู่นี่แหละ ไปขอขี้ควายขี้งัวเขา ทุกหลังเรือนนะ ที่ออกมาใหม่ๆ ที่ขี้ออกมาใหม่ๆ น่ะ แล้วก็เอามาทำลานเนาะ ผลิตนะดีเขาก็ได้เนาะ อยากได้อายเขาก็ได้ แต่คนไหนฐานะไม่ดีเนาะ พ่อแม่ก็ลำบาก ลำบากยากแค้นเนาะ ก็จะหาให้ได้นะ ตรงไถเนาะ เอาควายไถ ธรรมชาติล้วนๆ เลยพี่น้อง เอาควายเอางัวไถเนาะ แต่ก่อนพอทำเสร็จแล้ว คิดถึงความหลัง ครั้งเก่าแก่ เนี่ย เขาก็ตำกินเอง เขาน่ะก็ตำกินเอง เขาก็ทำนาก็เอาควายไถ แม่ก็ลำบากใจ อยากให้เด็กน้อยทุกวันนี้น่ะ มีจิตใจที่อดทน สงสารพ่อแม่เนาะ พ่อแม่ลำบาก ทำมาหากินลำบาก ไอ้นี่ไม่รู้จักดอกจ้ะ เกวียนเป็นแบบไหนเนาะ ไม่รู้จัก มีเครื่องทุ่นแรงทุกอย่าง คนสมัยก่อนไม่มีหม้อข้าวหุงข้าวนะ ไม่มีหม้อข้าวไฟฟ้านะ แล้วก็ไม่มีส้วมด้วยนะ ส้วม ตอนฉันเด็กน้อยมีหม้อสองหูแล้วจ้ะ แต่สมัยแต่ก่อนแท้ๆ เนาะ รุ่นตอนแม่ ตอนพ่อแม่เป็นวัยรุ่นเนาะ แต่ก่อนเนาะ ไม่มีเครื่องทุ่นแรง เอาขี้ควายทำลานเนาะ แล้วก็หาบข้าวเนาะ ใช้ไม้ไผ่น่ะ ทำเล่มๆ เขาก็ตำกินเอง เขาน่ะก็ตำกินเอง เขาก็ทำนาก็เอาควายไถ แล้วก็ทำลานเดี๋ยวเอาขี้งัวขี้ควายเดี๋ยวทำลานน่ะ แต่ก่อนน่ะ ทำลานข้าวเนาะ ดายหญ้าให้มันเตี้ยนๆ บริเวณกว้างๆ เนาะ แล้วก็เอาแกม แล้วก็เอาเสียบใส่ แล้วก็หาบเนาะ หาบ หาบ หาบข้าวฟ่อนน่ะ เกี่ยวเกี่ยวเสร็จแล้วก็มัด มัด มัดเป็นกำเป็นกำเนาะพี่น้อง ไปขอขี้ควายขี้งัวเขา ทุกหลังเรือนนะที่ออกมาใหม่ๆที่ขี้ออกมาใหม่ๆน่ะ แล้วก็เอามาทำลานเนาะ ผลิตนี่ไม่รู้จักดอกจ้ะเกียนเป็นแบบไหนเนาะ ไม่รู้จัก มีพ่อแม่ฉันอีกทีหนึ่งเป็นวัยรุ่นน่ะ จะมีหม้อดินนะจ๊ะ แล้วทำหม้อดินไว้ใช้ไว้หุงข้าว นี่จ้ะอีกอันนึงจ้ะ ก็ไม่มีจิตใจอดทนไม่มีจิตใจ อดทนเหมือนเด็กน้อยแต่ก่อนเนาะไม่มีจิตใจอดทนอยากได้อ้ายก็ ไปขอ